สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่GORRADA Channel วันนี้สมาชิกในกลุ่มได้มีการส่ง Request มาหาเราว่าอยากให้เราช่วยพัฒนาระบบสำหรับอัปโหลดไฟล์หรืออัปโหลดรูปภาพที่แยกรายบุคคลได้ไหม ซึ่งวิธีการทำงานของระบบนี้ง่ายมากทุกคน ทุกคนสามารถทำตามได้ภายใน 1 ชั่วโมง แล้วสามารถนำไปใช้งานได้เลยทันที เดี๋ยวให้ทุกคนกดที่ New Project เลย จากนั้นเลือกรูปแบบตามความต้องการเลยนะ เดี๋ยวเราขอเลือกเป็นรูปแบบ Lock Screen ตรงนี้เราจะเขียนว่าอัปโหลดไฟล์ แบบนี้เนาะ แล้วก็กด continue จากนั้นตรงนี้เราจะขอใช้เป็นในส่วนของ Glide Table เนาะ แล้วกด create project แล้วรอระบบ generate application หรือ web app ของเราสักครู่หนึ่ง โอเค ไม่ได้ระบบของเรามาแล้ว เดี๋ยวเรากดที่ database เนาะ แล้วทำการเคลียร์ database ที่เราไม่ได้ใช้ 2 ส่วนนี้ออกไป จากนั้นให้ทำการลบในส่วนของ remove row owner ออก เพื่อให้มันกลายเป็นคอลัมน์แบบปกติเนาะ จากนั้นกด add ในส่วนของ table เข้ามาใหม่ 1 table ตรงนี้เราจะเขียนว่า upload file จากนั้นในส่วนของคอลัมน์แรกที่เป็น name เราเปลี่ยนเป็น date time แล้วกดที่ date and time กด done ในส่วนถัดไปเราจะใช้เป็น email กด done แล้วก็จะใช้เป็น title หรือ name แบบนี้เนาะ แล้วกด done ส่วนสุดท้ายเราจะใช้เป็นไฟล์ แล้วกด done ซึ่งตรงนี้เราเอาไว้สำหรับการอัปโหลดรูปภาพหรือไฟล์ต่างๆที่เรามีอยู่เนาะ ต่อไปเราจะกลับมาที่ table ของ user ทำการสร้างในส่วนของคอลัมน์ใหม่ขึ้นมาเนาะ แล้วสร้างคอลัมน์ที่ชื่อว่า rel file จากนั้นเลือก type ของคอลัมน์ให้เป็น relation และในส่วนนี้เราจะเลือกที่ email คอลัมน์ที่เราต้องการ match ก็คือ upload file และเลือกที่คอลัมน์ email แล้วกดที่ match multiply กด done ซึ่งไฟล์ทั้งหมดที่ผู้ใช้คนนั้นได้มีการอัปโหลดก็จะ relation และแสดงผลเฉพาะไฟล์ของตัวเองเท่านั้น เดี๋ยวเรามาแสดงผลตัวอย่างให้ดูดีกว่า กลับมาที่หน้า layout ตรงนี้ในส่วนของ navigation เราทำการเคลียร์ข้อมูลทั้งหมดออกเนาะ มันจะเป็น sheet user อยู่แล้ว เราเลือกที่ option filter data เราเลือกเป็น email is และเลือกที่ user profile email จากนั้นตรงนี้เราจะทำการ add ในส่วนของ form container เข้ามาเนาะ ตรงนี้เราเลือกเป็นฟอร์มที่มีชื่อว่า upload file ในส่วนของหัวข้อเราจะตั้งชื่อว่าแบบฟอร์ม การอัปโหลดไฟล์ ในส่วนของ date time เราจะลบออก อีเมลเราจะลบออก เราจะเหลือเอาไว้แค่ในส่วนของ title ส่วนของไฟล์เราก็ลบออกเหมือนกัน แล้วทำการเพิ่มในส่วนของ picker และให้เลือกที่ file picker จากนั้นลากมาใส่ในคอนเทนเนอร์นี้เนาะ แล้วในส่วนของ file picker เราจะเลือกที่คอลัมน์ไฟล์ ตั้งชื่อ label ว่า upload file ตรงนี้เราจะ request ด้วยและให้ keep file name ซึ่งจะเก็บชื่อไฟล์เอาไว้ด้วยในระบบเนาะ แต่อันนี้จะเก็บเอาไว้เฉพาะใน URL นะทุกคน ซึ่งชื่อไฟล์ที่จะแสดงผลอยู่ในระบบนี้ จะเป็นชื่อไฟล์ที่เราต้องพิมพ์ขึ้นเท่านั้น ก็เดี๋ยวในส่วนของ title name เนี่ยเราเขียนว่าชื่อไฟล์ แล้วในส่วนของการแสดงผลเราเขียนว่าโปรดกรอกชื่อไฟล์ของคุณ ตรงนี้เราจะไม่ request เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องกรอกก็ได้ เดี๋ยวเราจะทำการปรับ background ให้กลายเป็นรูปแบบการ์ดเนาะ โอเค เดี๋ยวเราลองทดสอบอัปโหลดไฟล์ขึ้นมา 1 ไฟล์เนาะ ตรงนี้เราจะขออัปโหลดเป็นไฟล์ของปก YouTube ของเรา ตรงนี้จะมีชื่อว่า Glide EP 1 ตรงนี้เราไม่ทำการตั้งชื่อนะทุกคน เดี๋ยวเรากดทำการ submit เรียบร้อย จากนั้นเราจะทำการเพิ่ม component ที่มีชื่อว่า grid ขึ้นมา และเราจะเลือกที่ Reels file มันก็จะมีเฉพาะไฟล์ของเราแสดงผลเท่านั้น ซึ่งตรงนี้ทุกคนอาจจะมีคำถามว่าแล้วทำไมมันยังไม่แสดงผลล่ะ อ่ะ เมื่อกี้เราทำแบบฟอร์มไปอย่างเดียวใช่ไหม แต่เรายังไม่ได้ไปทำการฟิลเตอร์ให้มันกรอกข้อมูลอัตโนมัติ นั่นก็คือข้อมูลอีเมลของเรา เดี๋ยวเราขอปิด action แล้วก็ในส่วนของการดู detail ของรูปภาพออกไปก่อนเนาะ กลับมาที่ Form Container ทุกคนสังเกตที่ additional column เนี่ย มันยังไม่มีค่าข้อมูลเข้าไปเนาะสองอันเนี้ย เราเลือกที่ current date and time ในคอลัมน์ของ date time email เนี่ย เราเลือกเป็น user profile เลือกที่ email หลังจากนั้นเดี๋ยวเราทำการอัปโหลดภาพปกอีกหนึ่งภาพเนาะ เป็นภาพของ EP 2 แล้วเราจะทำการกด submit เมื่อ submit เนี่ย เดี๋ยวรูปภาพมันจะขึ้นด้านล่างเนี้ยอัตโนมัติทันทีเลย โอเค กด submit สังเกตว่าตรงนี้รูปภาพจะขึ้นมาแล้วเนาะ บอกวันเวลาและอีเมลของผู้ใช้ที่ทำการอัปโหลด เดี๋ยวคลิกที่ collection ของ grid ของเราเนาะ ในส่วนของ image เราเปลี่ยนเป็นไฟล์ ตรงนี้สิ่งที่แสดงผลก็จะเป็นรูปภาพของเราและชื่อไฟล์หรือรูปภาพเนี่ย เดี๋ยวให้ทุกคนกดที่ title เนาะ ลองกดที่ title name ตรงนี้มันยังไม่มีแสดงผลใช่ไหม เดี๋ยวเราจะมาสอนกัน กลับมาที่ data คลิกที่ upload ไฟล์ วิธีส่วนตัวที่เราใช้งานคือ เราจะเช็คว่าลิงก์เนี้ยมันมีเครื่องหมายอะไรมากที่สุด อย่างตอนนี้มันมีเครื่องหมายทับหรือเครื่องหมาย slash เนาะที่เป็นเครื่องหมายเยอะที่สุดเพราะมันเป็นลิงก์ เดี๋ยวเราจะสร้างคอลัมน์ใหม่ขึ้นมา แล้วเขียนว่าตัดลิงก์ จากนั้นเราจะใช้คอลัมน์ที่มีชื่อว่า other และเลือกที่ split text เราเลือกที่ในส่วนของไฟล์ จากนั้นเปลี่ยนเครื่องหมายลูกน้ำตรงนี้ให้กลายเป็นเครื่องหมายทับหรือ slash เนาะ แล้วกด done เราก็จะได้เป็น array โดยรวมของลิงก์นั้นออกมาเป็นหลาย ๆ ตอนแบบนี้เนาะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะใช้อีกหนึ่งคอลัมน์แล้วตั้งชื่อว่า display name ซึ่งจะเป็นชื่อของไฟล์ที่ได้มาจากไฟล์ที่เราอัปโหลดขึ้นไป เราจะใช้เป็นคอลัมน์ author แล้วเลือกที่ single value จากนั้นเราจะใช้ในส่วนของ last แล้วเลือกที่ตัดลิงก์ กด done โอเค เพียงแค่นี้ทุกคนก็จะได้ชื่อไฟล์ที่มันขึ้นอัตโนมัติให้แล้ว หลังจากที่เราอัปโหลดไฟล์ขึ้นไป ชื่อนี้จะขึ้นและอิงตามชื่อไฟล์ที่เราได้มีการอัปโหลดขึ้นไปด้วย โอเค กลับมาที่หน้า layout เราทำการเปลี่ยนในส่วนของ title ให้กลายเป็น display name แบบนี้ ตรงนี้ก็จะมีชื่อไฟล์แสดงผลแบบนี้ละ ง่ายไหมทุกคน ซึ่งถ้าเราทำการอัปโหลดรูปภาพอื่นๆเข้าไปเนี่ย เราก็จะสามารถกด submit แล้วมีรายการชื่อขึ้นมาอัตโนมัติได้เลย ซึ่งอันนี้ทุกคนอาจจะลบชื่อไฟล์ที่เป็นคอลัมน์ตรงนี้ออกไป อันนี้ก็สามารถทำได้นะทุกคน อันนี้เราใส่ไว้เผื่อไว้เฉยๆเนาะ กด submit เห็นไหมชื่อไฟล์ 01 ก็จะแสดงผลในระบบละ ซึ่งเราจะขอเปลี่ยนรูปแบบขนาดให้เป็น 16:9 1เราก็จะได้ไฟล์รูปปกของ YouTube ของเราอยู่ในนี้ละ แต่ว่าถ้าเป็นไฟล์ที่ไม่ใช่ไฟล์รูปภาพเนี่ย ตรงนี้ให้ทุกคนเปลี่ยนเป็นในส่วนของรายการที่เป็น list แบบนี้ก็ได้เนาะ ซึ่งรายการ table list แบบนี้เราก็จะเอาในส่วนของ image ออก แล้วเราแสดงผลเฉพาะชื่อไฟล์ก็สามารถทำได้ เพื่อที่ให้มันเหมาะสมสำหรับการแสดงผลรูปแบบไฟล์งานต่างๆ ที่เราได้มีการอัปโหลดขึ้นไปในระบบเนาะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบวิธีการสร้างแบบฟอร์ม และแอปพลิเคชันสำหรับการอัปโหลดไฟล์สำหรับรายบุคคลขึ้นมาเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา และพบกับเราได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะทุกคน วันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย